สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็กินยำมะละกอนะคะ ตามมีตามเกิดนะคะ นี่ พี่ชื่อพันนีนะคะ ทุกคนพี่ชื่อพันนีเป็นคนที่เป็นคนลีซูนะเป็นคนลีซูอ่าเป็นคนชนเผ่านะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ ทุกคน อืม นี่นะคะ ยำมะละกอนะคะ ใส่เส้นน้อยๆ ใส่ไก่ใส่ใส่เครื่องเยอะๆ อืม มะละกอที่นี่ แพงนะ มะละกอแพง อืม เราใส่น้อยๆ <laughs> โอเคก็จะใช้มือไม่เอาดีกว่า มัน มันเผ็ดเนาะอ่า อืม อืม เรดิสนะคะ มันชอบมีขี้ดินตรงนี้นะ แต่พี่ล้างอะ อืม อร่อยค่ะ มันฉุน ขึ้นจมูก ล้างแล้วก็ยังมีมีใส่ ปนตรงใบนะคะ อืม นี่ มันมันไม่ขึ้นอ่ะ อืม อืม ตาย ต้องใช้ช้อนไหมอืม อืม ผักนะอืม แล้วก็มี มียำมีเหลืองด้วยนะทุกคน อืม อันนี้ยำแบบดอยนะคะยำแบบดอย คนดอยนะคะ ใส่เอ่อ ใส่เอ่อมะเขือเทศ มะเขือเทศผักนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ ถั่วดินเนาะเอาตำๆแล้วก็ใส่ แล้วก็ผักชีต้นหอมอ่า แล้วก็มี มะเขือเทศหอมแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ ใส่เกลือใส่รสดีใส่พริกนะคะ ตามใจชอบเลย ใส่มะนาวด้วยอืมถ้าชอบเปรี้ยวๆแบบแซ่บๆนะ อันนี้ พี่ทำแบบไม่เผ็ดค่ะ อันนี้เผ็ด พี่กินนี่เข้าไปก่อน กลัวแสบท้อง อืม กินแต่หัวดีกว่าเลยดิ ล้างหลายรอบแล้วแต่ก็ยังล้าง ไม่สะอาดนะอืม ไม่ใช้ช้อนซ้อม ช้อนส้อมมันตักไม่ขึ้นใช้มือนี่แหละอืม แซ่บ อืม อืมใส่รสดี ใส่เกลือเอานะคะไม่ได้แบบ อ่า ไม่ได้แบบใส่น้ำปลานะ ปลาร้าไม่ได้ใส่ค่ะ อืม ผักก็มีเป็นกะละมังนะคะ เขากองไม่ได้ <laughs> เอาไว้ข้างๆก่อน มีผักบุ้งด้วยนะนี่เป็นครั้งแรกนะ ที่พี่อ่าได้ซื้อผักบุ้งนะ ได้กินผักบุ้งเนาะ อืม ตั้งแต่มาอเมริกานะคะแล้วก็ใบบัวบกด้วยนะคะ วันนั้นอ่ากลับจากทะเลเวอร์จิเนียเนาะแล้วก็ได้ แวะที่ร้านเอเชียนะคะที่ในตัวเมืองนะขับรถจากที่นี่ไปสอง ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แต่มันเป็นอ๋อ ระหว่างทางกลับมา ระหว่างทางกลับมาค่ะ กลับมาจากทะเลเนาะอืม
Oh. Why? What'd you eat? You have to go to the bathroom? Uh, bite a little and see how you feel.
อืม เคี้ยวเยอะ <laughs> มีอะไรเหนียวไหมไม่มีนะไม่มีอะไรเหนียว นะ อืม ถั่วฝักยาวกับแตงกวานะคะ ซื้อมาแล้วต้องรีบกิน เอาไว้ในตู้เย็นนานไม่ได้ มันจะเน่าค่ะ เหมือนมันอมน้ำเยอะทุกคน อืม เมนูนี้ได้กินครั้งแรกเลยนะคะ เพิ่งมาได้กินที่นี่นะ อ่า อ่า ตั้งแต่มาเนี่ย เพิ่งมาได้กินเมนูนี้ครั้งแรก อืม ถามว่าทำไมถึงได้กินนะ ขี้เกียจทำ เครื่องมันเยอะ เครื่องมันเยอะเนาะ เครื่องไม่ถึงก็ไม่อร่อย อืม ช้ำ
Yep. Michelle, you still can't scream.
อืม จบเก้าห้านาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเนาะ ทุกคนจะเบื่อเอา สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็กด ไม่ใช่กดสิ คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะว่าวิดีโอของพี่เป็นยังไงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ